มาดูกันในเรื่องต่อไปครับเกษตรกรในจังหวัดนครสวรรค์ครับเข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรกรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารครับ นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารที่วัดโพหนองยาหมู่ที่สามตำบลไผ่สิงห์อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
พร้อมทั้งมีการมอบพันไม้พันปลาแก่ตัวแทนผู้นำชุมชน เพื่อนำไปปล่อยลงในแหล่งน้ำสาธารณะ เป็นแหล่งอาหารเลี้ยงคนในชุมชนครับ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็ร่วมให้บริการเชิงรุกที่ทำให้การที่ทำให้เกษตรกรจากพื้นที่อำเภอชุมแสง และอำเภอใกล้เคียงที่มีปัญหา ได้รับบริการทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ทั้งการให้บริการทางวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร อย่างเช่นด้านของบริการด้านพืช ด้านดิน ปศุสัตว์ และก็ด้านการประมงครับ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรที่สามารถทำการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนครับ